และอย่างเวลาตอนที่เราไปอยู่ในจุดลงพื้นที่เนี่ยคนเยอะแยะมากมายอย่างตอนนั้นไปเนี่ยคือทำข่าวเรื่องของการประท้วงที่ฮ่องกงถูกไหมซึ่งมันวุ่นวายและมีความรุนแรงด้วยเราจะทำยังไงให้เขารู้ว่าฉันเป็นผู้ประกาศข่าวนะหรือว่าเราแฝงตัวเข้าไปเหมือนประชาชนแล้วถ่ายเลย
โนค่ะเราไปในฐานะนักข่าวเราก็ต้องทำทุกอย่างที่นักข่าวเขาทำซึ่งเวลาไปแบบนี้ยำก็ต้องประสานงานสอบถามอย่างเช่นทางที่สถานทูตหรือว่า
ค่ะ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวดูแลเกี่ยวกับเรื่องนักข่าวของที่ฮ่องกงว่าเขาทำยังไงแล้วก็ติดต่อเพื่อนนักข่าว
อืม ค่ะ
ที่อยู่ที่ฮ่องกงพยายามที่จะหาคนที่ติดต่อได้แล้วก็ให้รู้แนวปฏิบัติว่าการไปทำข่าวที่นั่นทำยังไงคุณต้องมีเสื้อกั๊กที่เป็นสีสะท้อนแสงแล้วก็ติดคำว่าเพรสเพื่อให้รู้ว่าเป็นนักข่าวพอไปถึงที่นั่นเราต้องรู้ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจอกันแบบสลายการชุมนุมมีแก๊สน้ำตาแล้วต้องไปหาซื้อหน้ากาก
อืม
3M
อ๋อเหรอสำหรับการ
หน้ากากอันนี้ค่ะหน้ากากแก๊สน้ำตาใช่
แก๊สน้ำตา
ฐปณีย์คือผู้มาก่อนการค่ะคือมีทุกอย่างก่อนที่จะได้ใช้ที่ประเทศไทยเวลาไปในสถานที่แบบนี้ค่ะเราไม่ได้ไปทำข่าวเพื่อให้เห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรเราก็ไปสะท้อนปัญหาว่าเอ๊ะเขาออกมาเขาทำอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะมันก็จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เราเองมองว่า เวลาเราไปทำข่าวแบบนี้ค่ะแล้วเราอยากจะไปเพราะเราจะมีวิธีการในการที่จะมองข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมันอาจจะ
ค่ะ
แตกต่างจากคนอื่นมันเลยถึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมอยากถึงจะมาทำข่าวของตัวเองเพราะว่าเนี่ยค่ะบางเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เรามีมุมมองในการสะท้อน
อืม
ปัญหาหรือข่าวในวิธีการของเรานะคะมันก็ทำให้เรามีความสุขต่อให้จะลำบากต้องอยู่แบบอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำข่าวทุกๆวันข่าวได้ออกไปเราก็
ค่ะค่ะ
วันนี้โอเคมีความสุขเสี่ยงอันตรายแค่ไหนแต่ว่ามันพอได้มันออกไปแล้วเนี่ย
อืม
มัน มีพลังค่ะ
อืม
คนอื่นเขาแบบว่าทำงานหลักแล้วก็หาเอาเงินไปเปิดร้านอาหาร
ค่ะ อืม
อันนี้เปิดร้านอาหารเพื่อหาเงินมาทำงาน
ใช่
หาเงินทำข่าวอ่ะ
นี่คือแบบมันเหมือนกับเป็นนักข่าวอยู่ใน
เออ
เข้าใจไหมอยู่ในแกนกระดูกเลยอ่ะ คือไม่รู้จะอธิบายไงพอนั่งฟังแล้วผมเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้ออกไปทำหน้าที่เป็นนักข่าว
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวภาคสนามเอาจริงๆเคยถามตัวเองไหมว่า เรามีเป้าหมายของชีวิตเราคืออะไร
เราบอกว่าในชีวิตถ้าเราอยากจะทำอะไรเราเดินทางเราทำข่าวเรานั่นคือความสุขของเราเราได้ทำอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องมาห่วง ข้างหลังเราว่าเขาเป็นยังไงจำก็อยากจะตื่นมาในวันหนึ่งเพื่อที่จะออกไปทำข่าวหรือว่ารายงานข่าว
ค่ะ
ให้กับผู้คนที่เขาต้องการนำเสนอปัญหาของตัวเองหรือที่เขาเดือดร้อน แล้วเรามีพื้นที่ให้เขาได้ สื่อสารออกไปเพื่อให้คนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้รับทราบปัญหาดังนั้นคือยังมองว่าเนี่ยค่ะยังต้องการแค่เท่านี้เท่านั้นบางทีคือทำงานเนี่ยเรา
ค่ะ
อาจจะแค่รายงานข่าวจบไปใช่ไหมคะแต่ยังมองว่าบางข่าวเนี่ยยังต้องการสร้างผล ของข่าวนั้นนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง